แล้วก็ที่โรงเรียนบ้านบ้านบ้านว่าเนี่ยเมื่อประมาณเข้าพรรษาปีที่แล้วโยมพาคณะคุณครูไปขอใช้วัดของโรงวัดของบ้านว่าเพื่ออบรมให้ความรู้กับคุณครูเสร็จแล้วปรากฏว่าพอพอเสร็จแล้ววันที่เสร็จอบรมแล้วเนี่ยผอ.ท่านมาบอกว่า เออเจ้าเจ้าอาวาสที่วัดเนี่ยตาบอดเออ โยมก็เลยถวายเครื่อง เอ็ม พี สาม แต่พอดีวันนั้นด้วยด้วยเพราะว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเออจำวัดแล้วโยมก็ไม่ได้เอานำไปถวายเองก็ฝากกับมัคคทายกว่าให้ช่วยเอาถวายให้ให้หลวงตาด้วยปรากฏว่าเนี่ยสื่อสารกันผิดหรือหรือว่ามัคคทายกฟังไม่เข้าใจไม่ทราบหรืออาจจะเป็นเพราะบุญของเขาเขาคิดว่าเราเอาเครื่องให้เขา ไม่ได้ถวายให้หลวงตา คราวนี้กว่าโยมจะมารู้ก็วันหนึ่งเดินโยมเข้าไปที่โรงเรียนบ้านว่าอยู่ๆมัคคทายกคนนี้วิ่งมาแล้วนั่งคุกเข่ากราบโยมโยมก็ตกใจอุ้ยโยมแม่ป้อม เอ่อ เขาบอกว่าเขาเนี่ยขอบคุณมากเลยที่เราเอาเครื่อง เอ็ม พี สาม ให้เราก็งงเอาให้ตอนไหนปรากฏว่า ตัวมัคคทายกคนนี้พร้อมพร้อมภรรยาภรรยานี่เป็นเป็นแม่ครัวของโรงเรียนบ้านว่า เปลี่ยนทั้งครอบครัวคือเครื่องตรงนั้นเนี่ยเราฝากให้หลวงตาแต่หลวงตายังไม่ได้ ลูกสาวลูกเขยภรรยาคือสามสิบสี่สิบคนเนี่ย เป็นพุทธวจนะหมด
อืม
โยนเดรัจฉานวิชาทิ้งหมด แล้วพอรู้ข่าวว่าพระอาจารย์จะไปอุบลอุ้ยขับรถไม่เป็นก็พยายามขับก็
อืม
เพื่อจะไปกราบพระอาจารย์ที่อุบล
อืม
แล้วพอวันแสดงธรรมศรีสะเกษขนคนมาประมาณหกสิบคน
อืม
เพื่อฟังพระอาจารย์ที่ศรีสะเกษด้วยเพราะว่าไอ้ ไอ้ที่สื่อสารกันผิดเรื่อง เอ็ม พี สาม เครื่องเดียวเนี่ยแต่ปรากฏว่าดึงได้ก่อน
ได้ผลก่อน
ในผลก่อนก็คราวนี้โยมก็พยายามว่าหาหลวงตายังไม่ได้โยมก็สรรหาไปให้หลวงตาปรากฏว่า หลวงตาเนี่ยได้ฟังมาประมาณสามอาทิตย์นะก็บอกกับคุณครูว่าเออทำไมหลวงตาไม่ได้ยินตั้งแต่หลวงตายังไม่ตาบอดทำไมหลวงตาไม่ได้ยินตั้งแต่เป็นหนุ่มทั้งนั้นเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วก็บอกว่าหลวงตาตอนนี้ไม่เป็นไรหรอกผัสสะทางตาไม่มียิ่งสบาย กอดเครื่องทั้งวันทั้งคืนเลยหลวงตา ชอบมากบอกว่า
ใช่
กราบไปบอกพระอะไรนะนะที่แสดงใน เอ็ม พี ไอเนี่ยไอเครื่องเนี้ยให้หน่อยว่าขอบคุณที่มาแสดงทำให้ฟังที่หลวงตาฝากบอกมา <laughs> ได้ฟังทีหลังโยมแต่ก็โอเคผิวขนาดสามอาทิตย์นะคะ ที่ท่านเริ่มฟังเนี่ยหลวงตาก็เปลี่ยนสีผิวเลยค่ะสามอาทิตย์
เออ อืม เออ
เพราะว่าตาแกตาท่านบอดแล้วก็ภาษาทางตาไม่มีท่านก็ฟังอย่างเดียวกอดเครื่องฟังอย่างเดียวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
เออ เออ นะดี นะ
<laughs>
ทุกพลภาพนี้ก็ได้ผลหมดนะพระเจ้าก็ได้ตรัสไปอยู่
นะ ค่ะ
นะ
แล้วก็จะ
ที่พระพระไม่อยากหลุดพ้นก็เรื่องของพระแล้ว
ใช่
แล้วพระพระดังที่เพิ่งมรณภาพกันไปนะเขาไปได้ภาพมานะ
อ่าดำค่ะดำมากค่ะใช่ดำปีมาก
ดำปีใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เทียบกับฆราวาสที่
คารวาสของเรา
ฟังพระสูตรของเราหน้า
ค่ะ ค่ะ
ศพคนละเรื่องเลย เนี่ย
ค่ะ ก็
แล้วก็เอามาให้ในหมู่ภิกขุดูกันเนี่ย หมู่ภิกขุก็เลยยกถึงแต่ละรูป ที่เป็นชื่อดังๆระดับประเทศแล้วก็ไม่ทิ้งเดรัจฉานวิชา ไม่ละเลิกสาวกภาษิตเนี่ยศพดำหมด
ค่ะ
ทุกรูปเลย
ค่ะ
นะแค่วันเดียวแค่นั้นนะ
ใช่
อืม
มันเหมือนเขาปฏิเสธพระศาสดา
ใช่เขาปฏิเสธพระศาสดาเขาเอง
อืม
ใช่ปฏิเสธแล้วยังต้านด้วยเพราะว่าไปเชิดชูกัลยาณวัตรของปริพาชก เนี่ยรักษากัลยาณวัตรปริพาชก โอ้โห กลายเป็นว่าเรียกร้องศาสดาด้วยความเป็นศัตรูเลยอย่างเนี้ยอ่าที่พระเจ้าเคยบอกนะถ้าสาวกพวกนี้ไม่ละเลิกทิฏฐิเหล่านี้ก็คือคติที่ไปก็คืออบายทุคติวินิบาตนรก นะ